เอ้ยหวัดดี เฮ้ย ไปช่วย Titan Speakerman กัน เฮ้ย เอ้ยเฮลิคอปเตอร์นี่นะ ยิงกันเลย ง่ายเว้ย ทำไมรอบนี้มันง่ายแปลกๆฮะสามหัวเหรอ ไม่ต้องห่วงฉันจัดการเอง นี่แหละ เฮ้ย แก จะทำอะไร ไม่ต้องห่วงเดินต่อได้เลย เฮ้ยไอ้พวกนี้ โดนยิงให้หมดแน่นอน หมดซอยเลย เดี๋ยวฉันจัดการตรงนี้เองส่วนนายจัดการตรงนั้นนะ โอเค เดินหน้าต่อได้เลย เอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ยิงเลย อ๋ออ๋ออ๋อข้าปล่อยพิษได้ ไป เฮ้ย แกคิดจะทำอะไรน่ะ เอาดิไปกิน เฮ้ย ไม่นะ อะไรวะเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ติดพิษอย่างนั้นเหรอ เออ ไม่นะ รถถัง เอาว่าค่อยซ่อมใหม่แล้วกัน